ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนกับการไลฟ์สดนะคะ ทุกคนจ๋า นุชอะเดินออกจากป่าแล้วนะคะ นุชกำลังเดินออกจากป่าค่ะ เหงาเหงาก็เลยมาไลฟ์สดเผื่อได้คุยกับทุกคนนะคะ ตอนเดินออกจากป่า จะใช้เวลา เดินออกจากป่าประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบนาทีเลยแหละ เกือบชั่วโมงเลยแหละนะกว่าจะถึงบ้านนุชอะถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทายสวัสดีกันได้นะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมาก แต่มีลมนะคะ สวัสดีค่ะอมยิ้ม สบายดีไหมคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะอมยิ้ม อากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่ามีแดดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่านะคะนุชกำลัง อุ้ยแม่จ๋านั่นสะดุดแล้ว ดูวิว ดูวิวข้างหลังเราค่ะ เขียวสะอุ่มพุ่มสวัยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครเข้ามาคุยอะไรกันนุชก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงไลฟ์สดเนี่ยนุชไม่ค่อยจะมีสาระอะไรหรอกทุกคน นุชเหงา <laughs> นุชเหงา นุชก็เลยไลฟ์สดนะคะ ไม่ใช่อะไร ตอนนี้อยู่ที่ป่าค่ะ สัญญาณดีไหมคะ นุชมาเก็บเห็ดนะคะ นุชกำลังจะออกจากป่าแล้ว เข้าป่าเรียบร้อยนะคะ อ่า สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องนุชไปค่ะ พี่ไปเป็นเพื่อนค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่ย นุชกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะพี่หนุ่ย แต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะถึงบ้านนุชนะ เพราะว่าป่าแถวบ้านนุชนะคะ ไม่สามารถขับรถเข้ามาได้ เอ่อ เขาไม่ให้ขับแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์มาฝั่งเนี่ย แล้วก็จักรยานนุชนะคะ ยางรั่ว <laughs> ยางแตก นุชก็เลยต้องเดินมานะคะ นุชเดินมา นุชเก็บเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่านุชไม่ได้เข้าป่าลึก เพราะว่านุชมาเก็บเห็ดคนเดียวนะคะ นุชก็เลยจะระวังตัวนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ นุชมี นุชจะต้องกลับไปหาเจอรี่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไป train กันด้วยนะคะ มาเดินป่าอย่างแบบว่าหอบแหกๆแล้วนะคะ ยังจะไปไป train ต่ออีกนะเนี่ย คืออ่าทำตารางว่าจะไป train กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเดินไปหอบไปคุยไป สวัสดีครับ จากสุรินทร์ครับ จุงกะ จุงกะ อะไรนะ อ้าวสัญญาณหาย ทุกคนได้ยินชัดไหมลมพัดเย็นมากเลยนะคะ จุงกะเด้อ ทางสุรินทร์บ้านเราเด้อ นุชพูดภาษาเขมรไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ว่าฟังภาษาเขมรออกนะ เขียนเป็นภาษาเขมรมาอ่านออกหมด แต่ว่าพูดไม่ค่อยได้นะคะ จุงกะกับสวัสดีนะบองปะโอน เอ่อกรุบกรุบคเดีย <laughs> มาคนเดียวก็หาได้นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นุชพามาดูป่าสวีเดน แดดแรงมากนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเท่าบ้านเราบ้านเราร้อนกว่า เพราะว่าที่นี่มันมีลม ได้เห็ดเยอะไหมคะน้องนุช ไม่บอกค่ะ ไม่บอก เดี๋ยวให้ไปติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้ชมพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมพรุ่งนี้นะคะ ไปดูเด้อ แต่เฮ็ดสวย เฮ็ดสวย เฮ็ดสวยมากนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อ้อม สวัสดีนะคะ ปีนี้ไม่ได้ไปรวมตัวกับน้องวันราคาน้องนุช อุ้ยปวดปวด เมื่อยแขนทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้ อยากไปเหมือนกันนะคะทุกแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปพี่หน่อยเพราะว่าปีนี้ ปีนี้เหมือนจะยากกว่าทุกๆปี ทุกคนดอกไม้สวยมาก นี่ <laughs> แอป แอป น้องนุชดีใจทันไลฟ์ค่ะคิดถึงพี่คาวา สวัสดีค่ะพี่คาวาหายหน้าหายตาไปนานเลย คิดว่าลืมน้องสาวคนนี้ไปแล้วเด้อ ดอกไม้ข้างทางค่ะงามมากทุกคน เดี๋ยวนุชกลับกล้องให้ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูวิวก่อน เอากลับแม่ นี่นะคะ ทุกคนจ๋าบรรยากาศป่าสวีเดนแถวแถวบ้านนุชเนาะ นี่ขนาดเป็นต้นดอกไม้ข้างทางนะคะ ยังสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ผึ้งก็กำลังกินดอกไม้ทั้งผึ้งนะคะนี่ ทั้งผึ้งทั้งผีเสื้อเลยนะคะ นี่ คิดถึงเสียงสามสาวป่าแตกค่ะพ่อกำนันด้วย <laughs> ดูค่ะทุกคนดอกไม้ข้างป่าสวยไหม สวยเนาะ ป่าทุกคน หนูจะพาเดินทางกลับบ้าน คิดถึงเหมือนกันค่ะทุกคน อ่าปีหนึ่งก็จะได้เก็บเห็ดด้วยกันสักครั้งหนึ่งนะคะสามสาวห้าป่าแตก แต่นุชก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้นุชจะได้ไปไหม ถ้าไปเราต้องนั่งรถไปเอง ต้องนั่งรถไฟหรือว่ารถบัสไปเองจนถึงแวมลันเลยนะคะ จากสต็อกโฮล์มก็จะต้องใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่าปีนี้ พ่อกำนันก็จะไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยนะคะ ถ้าไปนุชจะต้องไปแค่กับพิมพ์ชนกสองคนแล้วก็เดินทาง นุชอาจจะไปหรืออาจจะไม่ไปนุชยังไม่แน่ใจ เพราะว่าช่วงปีนี้ ธุระโครงการของนุชก็เยอะ ด้วยนะคะ เรื่องด้วยเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะ ถามว่าอยากไปไหมก็อยากไปแต่ว่ายังรับปากไม่ได้เนาะทุกคน เอ่อน้ำหอมกับลิป ได้มายังใช้ไม่หมดเลยค่ะ โอ้โห ใช้ใช้นานมาก ใช้จนคุ้มเลย ยิ่งลิปสติกใช้จนคุ้มเนาะอมยิ้มเนาะ ทาข้างเดียวนี่นะคะทาข้างเดียว อยู่จนอยู่ทั้งวันนะคะลิปสติกของ Maybelline ใช้ดีจริงๆค่ะ กี่โมงแล้วคะ Good evening madam เอ่อตอนนี้นะคะ ทุกคนจ๋าสามโมงกว่าแล้วมั้ง สามโมงสิบเจ็ดนาทีค่ะ สิบเจ็ดนาทีนะคะ เอ่อ Good evening ค่ะ คุณโจ้ สวัสดีค่ะพี่นิ่ม เอาที่สะดวกเนาะน้องนุช น้ำหอมพี่หมดแล้ว ลูกสาวแอบใช้ <laughs> เดี๋ยวนุชจะผลิตน้ำหอมแบรนด์เนม เป็นแบรนด์ของนุชเองนะคะ แล้วก็จะเอามาขายให้ เอฟ ซี เด้อ หยอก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 นะคะ <laughs> สวัสดีทั้ง สองหมื่นหนึ่งพัน ท่านเลยนะคะ นุชน่ะ นุชมาไลฟ์สด นุชก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะไลฟ์สด จริงๆอ่ะ นุชว่านุชจะไลฟ์สดในเพจ Facebook นะคะ อิสานสวีเดนแฟนเพจ Facebook นะคะ เอ่อ แต่ว่านุชก็ไม่ได้ไปไลฟ์ในเพจนั่นนะคะ ส่วนมากนุชจะอยู่จะสิงอยู่ใน YouTube เป็น เอ่อ เป็นสัดส่วนมากเนาะทุกคน อุ๊ย เวลาแดดส่องอย่างนี้ทำไมสวยจังเลยอะ <laughs> มาเล่นตลกให้ทุกคนดูอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเอาดอกเห็ดมาโชว์หนึ่งดอกนะคะ ทุกคนจ๋า เบิ่งเด้อ งามงามมื้อนี่ วันนี้เราได้เจอเห็ดดอกขาใหญ่มากเลย นี่ อืม หอมมาก หอม หอมมากทุกคน หนาเก็บเห็ดคันเตเลนเนี่ยหอมหอม แต่เรารักของนี้ไม่จะบอกเด้อ เป็นใครใครง่วงนอนก็ไปนอนก่อนนะ <laughs> ช่องนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกบอกตรงๆ มีแต่ความฮาความสุขแล้วก็ ความ positive นะคะ มาฝากกันนะคะ ดูให้เป็นแรงบันดาลใจดูให้คึกเข้าไว้ ช่องเนี้ย <laughs> ถ้าจะหาสาระความรู้ต้องไปดูช่องมาดามบ้านนานะคะ คุณครูวันคุณครูวันแอบนินทาคุณครูวัน ฝากสวัสดีคุณเจอรี่ครับ พรุ่งนี้เข้าทำงานอีก แก่แล้วต้องนอนเร็วตื่นตีสี่ <laughs> คุณโจ้พูดประชดนุชใช่ไหมคะ ใช่เปล่า อย่างนี้แหละวัยทำงานเนาะเราต้องนอนแต่หัววัน นอนแต่หัววันแล้วก็ตื่นแต่เช้า แต่ว่าการที่เรานอนแต่หัววันเราตื่นเช้าอ่ะทำให้เราสุขภาพดีนะคะ เพราะคนตื่นเช้านะคะ ร่างกายจะทำงานได้ดีโดยเฉพาะโดยเฉพาะท้องของเรา ถ้ายิ่งตื่นเช้าจะทำให้เราถ่ายขับถ่ายดีนะคะนุชตื่นเช้านุชจะขับถ่ายดีมากนุชไม่เคยมีปัญหาเรื่องแบบว่า อาการท้องผูกอะไรแบบนี้นะคะ จะขับถ่ายดีมากไม่ต้องพึ่งยาอะไรทั้งนั้น <laughs> พอเราตื่นเช้าระบบทำงาน ระบบขับถ่ายทำงานดีนะคะได้ยินนุชชัดไหมคะโอ้โหลมอีแม่ลมแรงมากเลยอะ สวยสวยค่ะเห็ด คนเก็บก็สวย ยอๆไว้เผื่อจะได้ <laughs> พี่หนุ่ยยอๆไว้เผื่อจะได้น้ำหอมอีก <laughs> เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะว่านุชจะกลับไทยตอนไหนแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ได้กลับแล้วค่ะ เพราะว่าเงินไปทรัพย์สมบัติจะไปอยู่ในการสร้างต่อเติมบ้านหมดนะคะ ปีนี้ไม่ได้กลับไทยแล้วค่ะ ต้องรอลุ้นปีหน้านะคะ สวัสดีจ้าป้าอำพร สวัสดีค่ะคุณป้าอำพรของหนู สบายดีนะคะป้าอำพร ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมที่ที่เอ่อมาคุยเป็นเพื่อนนุชเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีอะไรค่ะนุชกำลังเดินกำลังเดินกลับบ้านมาป่าคนเดียวเหงาอะค่ะ ไม่มีเพื่อนคุยก็เลยมาหาเพื่อนคุยใน YouTube นี่แหละค่ะ <laughs> ทุกคนกำลังทำอะไรอุ้ยดอกไม้สวยสวยมากเลย ดอกไม้ป่าสวยงามมากเลยค่ะ เดินไกลอยู่นะน้องนุชไกลมาก ไกลมากพี่หนุ่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สมัยก่อนตอนที่นุชยังไม่เทรนนะ ถ้าเดินขนาดนี้นะ แล้วก็คุยไปด้วยนี่นุชหอบแหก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 แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปอดทำงานดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่นุชออกกำลังกายเล่นเวทยกเวทสม่ำเสมอปอดทำงานดีขึ้น หัวใจทำงานดีขึ้นนะคะ เราก็เลยเดินไปด้วยคุยไปด้วยแบบแล้วนุชไปเดินมาสองชั่วโมงแล้วนะ นุชเดินมาสองชั่วโมงแล้วนะก่อนจะมาไลฟ์นะคะ <laughs> ทำไมไม่ชวนน้องอ้อนมาด้วยว้ายสาวอ่อน สาวอ้อนนานๆ นานๆจะอยากมาเดินป่ากับแม่นะคะ ทุกคน <laughs> นุชนุชอยากมานุชก็มาเลยนะคะ ลมแรงใช่ค่ะ ลมแรงไม่รู้จะได้ยินเสียงนุชดีไหมแต่ว่าบ้านตรงนี้นะคะน่าอยู่มากเลย บ้านเขาอยู่ติดป่าเลยนะคะ เนี่ย วันนี้นุชว่านุชจะให้เจอรี่ พานุชไปจอดเก็บต้นแอปเปิลข้างทางหน่อย เพราะว่านุชอยากเอาแอปเปิลมาดอง มันจะมีแอปเปิลนะคะ ต้นหนึ่งดกมากเลยนะ ทางติดถนนใหญ่ไปฝั่งนู่นที่จะเข้าบ้านนุชนะคะ มันเก็บได้ฟรีนะคะแอปเปิลแอปเปิลป่า มันขึ้นเองทุกคนแอปเปิลราสเบอร์รี่อะไรเงี้ยที่อยู่ข้างป่าเฮดเฮิร์ตช่วงหน้าร้อนเนี่ยเก็บกินไปเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ทุกคนจ๋าปีนี้รู้สึกว่าคนจะลงมาเก็บบลูเบอร์รี่กันเยอะคนไทยอะนะคะนุชนุชเห็นอยู่นะ ในคลิป TikTok เขามากันเยอะมากเลยหลายอยู่เอ่ ป่าที่นุชเดินผ่านมานะคะ รู้สึกว่า ลูกบลูเบอร์รี่แทบจะมองไม่เห็นเลย แสดงว่าเขามาลงเก็บกันแล้วตรงนี้ นะคะ ก็ ไม่รู้ปีนี้เรา จะเก็บบลูเบอร์รี่กินทันเขาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าเขาลงมาเก็บกันนะคะ ทุกคนเขาจะแบบบุ๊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 บแป๊บเดียวนะคะ ยอมรับเลยว่าคนที่คนไทยที่มาทำงานเก็บบลูเบอร์รี่นี่ สุดยอดมากเก่งมากเลยนะ เพราะว่ากว่าจะเก็บได้แต่ละถังไม่ใช่เรื่องง่าย ปวดหลังมากทุกคน การที่เราต้องแบบแบบก้มๆตักเงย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 อย่างเงี้ยโอ้ย ปวดหลังจริงๆ ลุ้นๆค่ะปีนี้เห็ดผึ้งหวานจะออกไหม นุชว่าเห็ดผึ้งหวานปีนี้น่าจะเยอะนะคะ เพราะว่า ฝนมาดีมากเลยค่ะ มาดีตั้งแต่เนิ่นๆเลย เห็ดผึ้งหวานน่าจะเยอะนะคะ โอ้ย ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วทุกคน เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะเนี่ย พอเวลาไปทำงานนะคะ มีเรื่องจะคุยเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่พอมาไลฟ์สดจริงๆ คิดเรื่องคุยไม่ออกเหมือนกันนุชน่ะ ไปค่ะ นุชว่าจะมาทำคลิปตอบคำถามของ ท่านผู้ชมที่เขียนมาเนาะว่า ที่นุชบอกว่าให้ให้เขียนมาถามอะเออ นุชก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยทุกคน หยุดหนึ่งอาทิตย์ หยุดหนึ่งอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนั่นเลยมัวแต่ทำคลิปไปเก็บเห็ด นู่นนี่นั่นพักผ่อน หมดเวลาอาทิตย์หนึ่งไปไวมากเลยค่ะ พี่คาวาดูคลิปตลอดค่ะน้องนุช ช่วงนี้ยายไม่สบาย อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่คาวาดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นต้นบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะเนี่ย เอ้ยว่าบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นะคะ เนี่ย เป็นราสเบอร์รี่ไปหมดทั้งหมดเลยเนี่ย ที่เห็นเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่แดง มันยังลูกน้อยๆอยู่เลย เนี่ยดกมาก มีแต่บลูเบอร์รี่ เอ้ยราสเบอร์รี่เต็มเลยค่ะเนี่ย เนี่ยมีแต่ราสเบอร์บูเอ้ยห่วยเป็นอย่างเนาะพูดผิดพูดถูกก็ยังวะ เอากลับกล้องหน่อยจะให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยต้นราสเบอร์รี่นะคะ คือลูกดกมากเนี่ยเต็มเลยนะคะ สามารถเก็บกินได้ฟรีๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ป่าราสเบอร์รี่เลยค่ะเนี่ย ยาวมานี่เลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ลูกดกมากนะคะ เนี่ยมาเก็บเถอะตอนแดงๆ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นุชจะ นุชจะกลับไปทำงานสองอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้ทำงานสองอาทิตย์แล้วนุชก็จะมีพักร้อนอีกสองอาทิตย์ นั่นแหละค่ะสองอาทิตย์พักร้อนแหละนุชจะเข้าป่า จะมาทำคลิปเฮ็ดให้ทุกคนได้รับชมกันเอา หาทางกลับบ้านเจ้าของไม่เจอแล้วบัดที่นี่ ทางไหนล่ะ <laughs> คุยเพลิน คุยเพลินนะนั้นเนี่ยใช่ทางนี้ เดินไปอีก ใช่เหรอ คุยเพลินลืมมองทางทุกคน เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนมาเก็บราสเบอร์รี่ตรงนี้นะคะ นี่ลูกนี่แดงนะ ลูกนี่แดงกินได้ แต่นุชเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะกินราสเบอร์รี่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวนิดๆแล้วมันก็จะมีเม็ดแบบกรึบกรึบกรึบ ชอบคุณเจอรี่ค่ะทำให้ตลกดีและมีความสุขตลอดเวลาขอบคุณมากๆค่ะเจอรี่เป็นคนตลกนะคะ เจอรี่เป็นคนอารมณ์ดี พอๆกับนุชแหละค่ะ <laughs> ก็เลยอยู่ด้วยกันได้นะคะ ทุกคนจะให้นุชคุยเรื่องอะไรมา มาเร็ว เปิดหัวข้อมานะคะ ทั้งหนึ่งหมื่นแปดพันคนที่อยู่กับนุชตอนนี้ ที่เสียค่าเน็ตมาแล้วนะคะอย่าเสียค่าเน็ตฟรี <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นเนินค่ะเด้อทุกคน พอเดินผ่านทะลุเนินนี่นะคะก็จะไปออกถนนใหญ่นะคะ ชีวิต ชีวิตคนบ้านนอกนะคะในสวีเดน ติดตามตลอดทุกค่ะทุกคลิปเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เนี่ย เดินแค่นี้นะถ้าทุกคนนุชเดินประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วนะ เริ่มหอบแล้วค่ะ ป่าป้าป่า ช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเงียบนะคะ เขียนหัวข้อมานะทุกคนเดี๋ยวหนูจะพูดให้ฟังก่อนหนูจะถึงบ้าน ฮู้ เมื่อย ป่าตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นป่าเห็ด เห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เห็ดดิน แก่เฒ่ากระเดาดินเนี่ยนั่นเห็ด เห็ดดิน แก่เฒ่ากระเดาดินเนี่ยนั่นเห็ด นุชไม่ได้ไปทำงานมาหนึ่งอาทิตย์นะคะนุชกำลังคิดเรื่องนี้กำลังคุมเรื่องนี้อยู่เลย นุชไม่ได้ไปทำงานหนึ่งอาทิตย์นุชก็เลยไม่ได้ไปนั่งรถยังไม่ได้เจอนะคะแต่ว่า นุชวางแผนว่าพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะนุชจะกลับไปทำงานตามปกติแล้วนะคะ นุชจะวางแผนว่านุชก็จะไปนั่งรถเอ่อ คนละตู้กับเขาไม่อยากเห็นแล้วก็ไม่อยากคุยแล้วก็ไม่อยากแบบ คอนแทคอะไรทั้งนั้นนะคะก็เลยแบบอยากตัดบทแบบ ไปนั่งรถคนละตู้จะได้ไม่ต้องเห็นนะคะแบบ ไม่ให้เขาเห็นเราแต่สมมติว่าถ้าเขาเห็นเราจริงๆนะคะนุชก็จะบอกว่า ฉันแต่งงานแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเนาะเพราะนุชก็ไม่ชอบอึดอัด อึดอัดนะคะไม่ชอบ ทุกคนอันนี้เป็นป่าสนใหม่นะคะนี่ อันนี้เป็นป่าสนใหม่ เดินมาฝั่งนี้เป็นป่าสนใหม่นะคะ ประเทศสวีเดน เขาก็จะปลูกป่า พอเขาตัดแล้วเขาก็จะปลูกขึ้นมาอีกใหม่ บางบางป่าที่อาจจะดูว่าเหมือนใหม่ แต่จริงๆอาจจะเป็นป่าเก่าก็ได้เอ่อเป็นป่าต้นไม้เก่าที่ที่เขาปลูกแล้วเขาตัดไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะเอาต้นใหม่มามาปลูกอีกนะคะ เนี่ย แต่ต้นเนี่ยยังไม่ใหญ่มาก บางทีนะนุชเดินในป่าคนเดียวนุชก็กลัวทุกคน นุชก็เลยไม่ค่อยกล้าแบบว่าอยากไปเดินลึกๆมาก เพราะว่านุชเคยหลง เวลานุชหลงนุชจะระแวงป่าที่เราไม่เคยไปเดิน แล้วมันจะระแวงแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าวังเวงนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าบางคลิปบางทีก็เก็บเห็ดให้แค่ได้พอ หอมปากหอมคอชื่นใจมีความสุขในการได้เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ มันเหมือนมันอยากออกแล้วมันต้องได้ออกนะคะ ได้เห็ดมากบ้าง ได้เห็ดน้อยบ้างก็แล้วแต่ แล้วแต่ป่าแล้วแต่อากาศของแต่ละปีด้วยนะคะ ถ้าปีไหนนะฝนตกชุกฝนตกเยอะนะปีนั่นแหละเห็ดจะเยอะมากๆนะคะ แต่ถ้าปีไหนฝนมาช้า ปีเนี้ยฝนมาช้านะคะ เพราะว่า ทุกปีเนี่ยป่านนี้ได้เก็บเห็ดหลายคลิปเยอะแหละ แต่ว่าปีนี้ฝนมาช้าเห็ดก็เลยออกช้า แล้วก็กำลังเพิ่งจะออก นะคะ แต่ว่าเห็ดกำลังสวยค่ะ ช่วงนี้ กำลังออกสวยนะคะกำลังมาแล้วค่ะ สัญญาณไม่ดี โอเคค่ะ ทุกคนจ๋ายังไงก็ สัญญาณไม่ดีเนาะนุชอยู่ในป่าด้วยนะเดี๋ยว นุชลงคลิปเก็บเห็ดให้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเก็บเห็ดกันนะคะ วันนี้นุชก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอ ที่มาเป็นกำลังใจให้นุชกับเจอรี่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากนะนะครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ทำงานปกติธรรมดาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเนาะมันเลยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตตื่นเต้นอะไรมากมาย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นุชเสมอมาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวนุชจะลงคลิปเก็บเห็ดวันนี้นะคะ ให้ดูพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะยังไงก็ติดตามรับชมกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข นุชขอลาไปก่อนค่ะยังไงสัญญาณก็ไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวนุชก็จะรีบกลับไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วนุชก็จะไปยิมไปซื้อกับข้าว เตรียมตัวไปทำงานอาทิตย์หน้าอีกค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพขอให้แข็งแรง ขอบคุณป้าป้าแม่แม่อาอาพี่พี่น้องๆทุกคนด้วยนะคะ bye bye ค่ะ love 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 สวัสดีค่ะ bye bye นะคะ